<laughs> พ่อแม่ไปไหนอะ
ไม่ทำงาน
พ่อแม่ทำงาน ก็เลยต้องอยู่กับลุงเหรอ โอ้พ่อแม่ไปทำงานตั้งแต่เช้าเนาะ ลูกก็ต้องอยู่บ้านใช่ไหม ต้องอยู่กับคุณลุงคุณลุงเลี้ยงใช่ไหมคะ ให้คุณลุงดูแล คุณลุงคุณป้าไปส่งโรงเรียน พาเข้านอนกลางวัน หาข้าวให้กิน ล้างตูดด้วยใช่ไหม พาเข้านอนอีกร้องไห้ก็ต้องโอ โตมาจะเลี้ยงคุณลุงไหม
ไม่
<laughs> ถ้าคุณลุงแก่ไปเดินไม่ไหวแล้วเนี่ยโอเปร่าจะป้อนข้าวคุณลุงไหม
ไม่บอก
อ้าว <laughs> ทำไมอ่ะ จะพาคุณลุงไปหาหมอไหมตอนลุงโจไม่สบาย ไม่พาไปด้วยโหเสียใจมากเลยอ่ะ
ใช่
ล้อเล่นเหรอ
ค่ะ
จริงๆแล้วรักลุงโจไหม ไม่รักเลย
อยากกินอันนี้อีกมันหมดแล้ว
ไม่ฟังเลยฟังแต่การกินขนม one more please
ทุกอย่างมาทั้งหมดตอบได้คำเดียว
ถามมาต้องเยอะรักลุงไหมเป็นห่วงลุงไหมอยากกินขนมอีกอ่ะ ลุงโจกดมากแล้วเนาะ
อยากนอน
อยากนอน
แย่
วันนี้อยากนอนกับใครเมื่อคืนใครร้องไห้มานอนกับคุณลุง
ล่ะ
โอเปร่าใช่ไหม จริงๆแล้วเธอรักฉันใช่ไหมแต่เธอปากแข็งใช่ไหม จริงๆแล้วเธอรักฉันเหรอ
ก็ บาดนี่
ปากนิ่มปากไม่แข็ง <laughs> ปากนิ่มปากไม่แข็งเขาไม่เข้าใจคำว่าปากแข็งคืออะไร <laughs> Thank you ด้วย
Thank you.
Thank you <laughs> ปากนิ่มนะปากไม่แข็ง <laughs> ซ้อมนะก่อนที่จะมาไลฟ์สดเนี่ยตอนเย็นคุยกับลุงโจตอนเขาตื่นเขาจะดูแลลุงโจเขาจะรักลุงโจคนเดียว เขาจะพาไปหาหมอพอไลฟ์สดไม่อยากกินขนม ทุกอย่างพังเธอทำให้ลุงดูเสียหน้ามากจะบอกให้ เราจะโชว์ซะหน่อยว่าแบบหลานรักนะคุณลุงอุตส่าห์เลี้ยงดูอะไรเงี้ย หลานบอกหลานไม่พาไป <laughs>